สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข้าคือคนไทยนะคะ และสำหรับวันนี้เนี่ยเจนนี่พาคุณผู้ชมมาอยู่ณที่แห่งนี้นี่เลยนะคะที่ Impact Challenger ค่ะในเทศกาลตรงนี้เลยนะคะเทศกาลเที่ยวเมืองไทยนะคะหลงรักประเทศไทย และวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมค่ะมาตามหาผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่าเป็นไอดอลของเด็กไทยทั้งประเทศเลยนะคะ คือคนที่ชื่นชอบการเล่นดนตรีไทย ส่วนจะเป็นใครนั้นตามเจนนี่เข้าไปด้านในเลยค่ะ ไปเลย คุณผู้ชมคะและตอนนี้เจนนี่อยู่ที่ตรงนี้แล้วโอ้โห ด้านหลังเจนนี่ค่ะเป็นเวทีที่พี่ป๋อมนะคะ จะขึ้นอีกไม่กี่อึดใจนี่แล้วนะคะ ความรู้สึกตอนนี้บอกเลยว่าโอ้แม่เจ้าตื่นเต้นมากๆซึ่งปกติแล้ว
Apart from the beauty and challenge of the numerous golf courses in Thailand,
เจนนี่ก็เป็นแฟนคลับของพี่ป๋อมอยู่แล้ว แต่ว่า ยังไม่เคยที่จะมาชมพี่ป๋อม
an attraction of playing on one of the courses in the country
เล่นดนตรี แบบสดๆบนเวทีแห่งนี้เลยนะคะเคยฟัง แต่
is the friendly service from every staff and caddy,
ในแผ่นอะไร อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแบบอย่างเงี้ยยังไม่เคยเจอมาเลยนะคะเอาเป็นว่าช่วงนี้ก็ใกล้เข้ามา เต็มทีแล้วที่พี่ป๋
as well as the complete range of facilities at all of Thailand's courses
อมจะขึ้นเวทีนะคะแต่ว่า ช่วงต่อไปที่ป๋อมขึ้นเวทีแล้ว เนี่ยเจนนี่จะกลับมาบอกคุณผู้ชมว่าเจนนี่รู้สึกอย่างไรกับการเล่นดนตรีแบบสดๆในครั้งนี้ค่ะ
that serve golfers from around the world.
คุณผู้ชมคะและสำหรับช่วงนี้ค่ะเจนนี่อยู่ที่บรรยากาศของการแสดงคอนเสิร์ตของพี่ป๋อมบอยไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบอกว่ารู้สึกว่า โอ๊ยเพราะมากๆเลยนะคะ เป็นการนำดนตรีไทยแล้วก็ดนตรีสากลเนี่ยมาประยุกต์แล้วก็ปรับปรุงปรับแต่งให้เข้ากันแล้วก็ลงตัวกันมากๆเลยนะคะ และด้านหลังนี่เลย คือพี่ป๋อมนะคะ พี่ป๋อมร้องเองเล่นเองด้วยนะคะ นี่คือเสียงของพี่ป๋อมสดๆเลยคุณผู้ชมคะ โอ้โห ถือว่าเป็นเพลงที่ไพเราะมากๆเลยนะคะ ปกติแล้วจะเห็นพี่ป๋อมเล่นแค่ดนตรีอย่างเดียว แต่วันนี้มาร้องเพลงด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราจะให้ผู้ชมเนี่ยดูบรรยากาศคอนเสิร์ตไปเรื่อยๆเลยนะคะ และสำหรับช่วงหน้าเนี่ยพี่ป๋อมไม่ใช่ช่วงหน้าสิ วันพรุ่งนี้พี่ป๋อมนะคะนัดเจนนี่ไว้ที่บ้านของพี่ป๋อมนะคะ เราจะไปพูดคุยกันถึงที่มาที่ไปว่าพี่ป๋อมเนี่ยกว่าจะมาเป็นป๋อมบอยไทยทุกวันนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะสำหรับช่วงหน้ากลับไปตามกันได้กับรายการข้าคือคนไทยค่ะ